ส้มป่อยเป็นพืชที่ชาวล้านนาเชื่อว่าทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล เช่นสงกรานต์ที่ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทย ชาวล้านนาจะใช้ฝักแห้งของส้มป่อยเป็นส่วนประกอบในการเตรียมน้ำในพิธีกรรมเพื่อสิริมงคลเรียกว่าน้ำขมิ้นส้มป่อย ใช้ในพิธีดำหัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นต้น เรื่องของส้มป่อยปรากฏในพรหมจักรชาดกเป็นชาดกล้านนาแปลงมาจากเรื่องรามเกียรติ์ดังนี้ในอดีตกาลมีพญาควายชื่อควายทรพาเป็นใหญ่กว่าควายทั้งหลายมีนางควายเป็นเมียได้พันนางทรพาเป็นควายผู้มีฤทธิ์เดชมากอาศัยในป่าใหญ่ปกครองหมู่ควายทั้งหลายครั้งหนึ่งมีเทวดาทำนายว่าภายหน้าพญาควายทรพาจะถูกลูกของตนซึ่งเป็นควายตัวผู้ฆ่าตายตั้งแต่นั้นมาเมื่อควายตัวเมียบริวารของตนคลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ควายทรพาก็จะขวิดตายหมดทุกตัวครั้งหนึ่งมีแม่ควายซึ่งกำลังตั้งท้องแก่ตัวหนึ่งเกรงว่าทรพาจะฆ่าลูกของตนจึงหนีจากฝูงไปอยู่ในถ้ำจนคลอดลูกออกมาเป็นควายตัวผู้จึงตั้งชื่อลูกว่าทรพีด้วยความรักลูกแม่ควายบอกลูกว่าอย่าออกจากถ้ำเป็นอันขาดให้อาศัยอยู่แต่ในถ้ำเท่านั้นเมื่อทรพีเติบใหญ่ก็อยากจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกถ้ำบ้างจึงรบเร้าที่จะออกจากถ้ำแม่ควายกลัวลูกจะมีอันตรายจนถึงแก่ชีวิตจึงตัดสินใจเล่าความจริงให้ลูกฟังเมื่อทรพีได้ฟังคำแม่เล่าจึงสงสารแม่และโกรธแค้นควายทรพาผู้เป็นพ่อจึงพยายามออกกำลังบำรุงร่างกายของตนให้แข็งแรงเพื่อที่จะปกป้องตนเองและผู้เป็นแม่ให้ปลอดภัยโดยการฝึกฝนขวิดต้นไม้และหินผาทุกวันและมันไปวัดรอยเท้าของทรพาผู้เป็นพ่ออยู่เสมอในที่สุดทรพีก็ตัดสินใจไปพบพญาควายทรพาผู้เป็นพ่อเพราะร่างกายมันแข็งแรงพอและมีรอยเท้าที่เท่ากับผู้เป็นพ่อแล้วมันตรงเข้าไปถามว่าท่านคือทรพาใช่ไหมเมื่อทรพาตอบว่าใช่ทรพีก็บอกว่ามันคือลูกของทรพาที่เกิดจากแม่ควายซึ่งหลบหนีไปคลอดลูกอยู่ในถ้ำเมื่อทรพาทราบเช่นนั้นก็ตกใจมากเนื่องจากกลัวตายเป็นดังคำทำนายที่ว่ามันจะต้องตายเพราะลูกของมันเองจึงได้ตรงเข้าไปไล่ขวิดหวังจะฆ่าลูกให้ตายระหว่างที่ควายทั้งสองพ่อลูกไล่ขวิดกันอยู่นั้นบังเอิญทรพาผู้เป็นพ่อได้เอาหลังไปชนต้นมะขามป้อมทำให้ลูกมะขามป้อมตกลงมาถูกตัวของทรพาทำให้ฤทธิเดชเสื่อมลงไปทันทีทรพากลัวจะพ่ายแพ้จึงกระหน่ำไล่ขวิดทรพีอย่างรุนแรงดันร่างของทรพีทรุดลงไปอิงต้นส้มป่อยทำให้น้ำค้างจากใบส้มป่อยหล่นลงมาใส่หัวของทรพีจนเกิดพละกำลังขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์จึงลุกขึ้นดันทรพาผู้เป็นพ่อไปสุดกำลังทรพีผู้เป็นลูกได้ทีจึงเอาเขาขวิดทรพาเลือดพุ่งไส้ทะลักจนถึงแก่ความตายคนทั้งหลายจึงกล่าวถึงทรพีว่าเป็นลูกที่อกตัญญูคือฆ่าพ่อของตนเองจึงเปรียบว่าผู้เป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่เจ็บช้ำหรือตายไป เรียกว่าลูกทรพีก็เนื่องมาจากสาเหตุอันนี้นั่นเอง นับแต่นั้นมาชาวล้านนาก็เห็นว่าส้มป่อยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงนิยมนำเอาส้มป่อยมาใช้ในพิธีกรรมเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดพลังและความเป็นสิริมงคลต่อตนเองอันเป็นคติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
ปุ้นก็มี เนาะน้ำส้มป่อยเนาะ
อ๋อน้ำส้มป่อย
อ๋อ นี่เป็นน้ำส้มป่อยตีใจ
รดน้ำสงฆ์
รถ
พระ